วันนี้เรามาตามหาเจ้าชายน้อยที่ร้านเสียงทิพย์พิษณุโลกร้านหนังสือดั้งเดิมที่ชาวพิษณุโลกรู้จักกันดี
เป็น
ซึ่งตอนนี้เขามีกาแฟขาย เราสามารถนั่งดื่มไปอ่านหนังสือไปเพลินๆได้ทั้งวันเลยค่ะ หนังสือมีทุกประเภทเลยค่ะ และมีให้เลือกเยอะมากๆ นี่เราก็แยกกันดูค่ะ จนตามหาน้องกะเพราไม่เจอ มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง หนังสือสำหรับเด็กมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ทั้งนิทานการ์ตูน หนังสือวาดรูประบายสี หรือว่าจะเป็นหนังสือติวสอบ ส่วนเครื่องเขียนเขาก็มีให้เลือกพอกรุบกริบค่ะ
กี่เล่มสามเล่ม ของลูกอันหนึ่ง เหลือลูก ไปเลือก อยู่ไหน เอาไว้อยู่ที่ไหน
อ๋อ เสียงทิพย์นะคะ เสียงทิพย์พิษณุโลกเขาเป็นร้านหนังสือเนาะ แล้วก็
ดั้งเดิม
อ่ะร้านหนังสือดั้งเดิม แล้วก็เขามีกาแฟด้วย เหมาะสำหรับคนที่จะแบบมานั่งอ่านหนังสือแล้วก็สั่งกาแฟ
มีโต๊ะมีบาร์ให้อ่าน
ใช่
หนังสือได้ทั้งวัน
อ่าได้ทั้งวัน สายหนังสือกลิ่นหนังสือแบบขะคลุ้งมาก
บรรยากาศ